อืม
ระวังชนคน
ทำอะไรยังไงคะ
อารมณ์ดีมากเลย
ตัดให้
ร้องเพลง
รีบลงไปเลย
ชมวิว
มาเลยพอพร้อมยังเก็บช้ำไม่ได้ดังเธอ ที่อยากให้เราคนเดียวให้รู้จะไปสุดทางให้ใครได้ดูตัวฉันฉันอยู่ให้ได้ ได้แล้ว อ่อนตอนที่เป็น เชื่อมใจไปกำหนดฟ้า ไว้มา ที่รู้แล้ว I want to see your yard. My elephant friends. You know I'm always in my house.
ตอนนี้เราจะมาเข้าที่เทน Tenjuan Garden นะคะ จะเป็นสวนอันนึงอยู่ในบริเวณวัด Nanzenji เดี๋ยวต้องเสียตังค่าเข้าไปต่างหากค่ะ
น้ำ
นี่อ่าอยู่ที่วัด Nanzenji นะคะเดินเดินจากวัดไอกันโดะมาแค่ห้านาที
โอ้จ้า Let it go
อยู่ใกล้ๆกัน เอลซ่า
ร้อง
อ่ะร้องเร็ว
เอลซ่าร้องเพลงใหญ่เลยอ่ะ มีพุ่งหกล้มด้วยเมื่อกี้ <laughs> นี่วัด
<laughs>
Nanzenji นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไป นี่ก็ใบไม้แดงเยอะเหมือนกัน สวยงามมาก ไม่แพ้ไอกันโดดเลยนะ
จริงเหรอ
<laughs> ไหวไหม
นี่ธรณีประตูนะเนี่ย
อ๋อใช่ธรณีประตูเกือบจะข้ามไม่พ้น
ไกด์คะเดินไปทางไหนต่อคะ
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าวัดแล้วก็จะเจอโบสถ์ค่ะ
อ๋ออันนี้วัดอะไรคะ
วัดอะไรคะลูก วัดอะไรคะคุณไกด์
อืมวัด มีไม้แดงค่ะ
วัด
วัดนั้นเซนติค่ะ
ตอนนี้เข้ามาในสวน Tenjuan Garden นะคะ อ่านออกเสียงถูกเปล่าไม่รู้ ตรงเนี้ยตอนกลางคืนเขาจะมี light up มั้ง น่าจะเป็นตรงนี้แหละ คนก็จะมานั่งชมสวนกัน <laughs> นั่งชมสวนเหรอคะ เด็ก
ป่าสักหน่อย
อ้าว
มาเล่น
อ๋อ
นี่คือเก้าอี้ของพระ มานาสดตัวค่ะ
ในสวน Tenjuan เนี่ยนะคะ จะมีเป็นป่าไผ่ด้วย แล้วก็มีบ่อน้ำ เป็นบริเวณกว้างขวางเลย ตรงนี้มุมนี้สวยมาก ข้ามแม่น้ำไปก่อน แล้วเดี๋ยวไปหาน้องพริมตรงนู้นค่ะ โอ้โอ้โอ้ น้องพริมอยู่ไหนเนาะ ได้ยินเสียงแว่วๆ